สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好 又見到田雞仔嚟食嘢啦啊！ <coughs> จะบ่าย 2 แล้วจ้ะ <coughs> จะบ่าย 2 แล้ว รีบกินก่อน เพราะบ่าย 2 โมงจะกินยา เมื่อเช้าไปหาหมอมาจ้า เมื่อเช้า ไปชั่งน้ำหนัก ให้พยาบาลชั่งน้ำหนักให้ <coughs> พยาบาลชั่งน้ำหนักตกใจ <coughs> น้ำหนักขึ้น น้ำหนัก 76 กิโล <coughs> 150 ปอนด์ <coughs> น้ำหนัก 76 กิโล <coughs> เอ้ย อ้วนขึ้นแล้วนะ จาก 67 มันขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ต้องลดความอ้วนแล้ว มาเด้อ ส้มตำจ้า Today I have the same food, same yesterday. <clears throat> Spicy papaya salad with the rice noodles. Eat the same food. กินคือเก่าพี่น้อง ส้มตำ เมื่อวานข้อยก็กินส้มตำ วันนี้ข้อยก็กินส้มตำ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อจ้า 嚟啦，大家一齊食啊！木瓜沙律配米線。 แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ <coughs> กลางวัน ไม่รู้จะกินอะไรดี อากาศร้อนๆ โอ้ย กินส้มตำพี่น้อง บางคนนะคนอีสานน่ะ ขาดส้มตำไม่ได้ กินส้มตำทุกวันทุกวัน คนอีสานนะแถวบ้านค่อยอ่ะ กินแต่ส้มตำพี่น้องเอ้ย กินไม่รู้จักเบื่อ กินได้กินดีส้มตำอะกินทุกวัน เห็นกินทุกวันเลยส้มตำอ่ะ ใส่พริก 25 เม็ด โอ้เผ็ด ในตู้เย็นมันมีมะละกออยู่ไง ขนมจีนก็มีนี่ไง ก็เลยมากินได้มันแช่ตู้เย็นไว้ กินจะได้ไม่ต้อง มันจะได้หมดไป โอ้ยเผ็ด กินแล้วค่อยจะได้กินยา ไปหาหมอมาเช้านี้ ทนไม่ไหว กินยามา 3-4 วันแล้วมันไม่หาย ก็เลยวันนี้ต้องไปหาหมอ โอ้ยเผ็ด Very spicy, everyone. Today I put 25 chili. Today not good. Today not good. And in the morning I go to see the doctor.
ไปหาหมอให้พยาบาลชั่งน้ำหนัก ตกใจ 76 กิโล จาก 67 มันลงไปแล้วนะ รู้สึกว่าตัวเองจะอ้วนขึ้นเนี่ย รู้สึกหน้าจะใหญ่เห็นไหมล่ะ รู้สึกว่าอ้วนขึ้น จากที่มันลดไปแล้วนะ ลดไปแล้ว 67 กิโล ฉันก็จำอยู่แต่ไอ้ 67 กิโลนั่นแหละ ฉันคิดว่าฉันยังคีปได้ คือยังไม่ขึ้นไง 3-4 เดือนแล้ว ฉันก็คิดว่ามัน 67 กิโล คิดว่ามันอยู่แค่นี้ไง เออ เมื่อเช้าให้พยาบาลชั่งน้ำหนักให้ 76 กิโล มันกลับกันนะพี่น้อง เออ มันกลับกันจาก 67 เป็น 76 นะพี่น้องเอ้ย แต่กินน้อยหน่อย กินแป้งน้อยหน่อยแล้วไม่ไหวแล้ว เดือนหน้าวันที่ 9 จะไปหาหมอ จะไปโรงพยาบาล ทีเนี้ยโดนหมอดุแน่เลย ทีเนี้ยน้ำหนักไม่ลด จากเมื่อก่อนลดแล้ว ไปหาหมอเที่ยวก่อน ลดไปแล้ว 67 กิโลก็ชั่งน้ำหนักให้ มันขึ้นมาแล้วอ่ะ มันขึ้นมา 76 กิโลแล้วทำยังไงอ่ะ มันขึ้นมากี่กิโลอ่ะ ดูสิ 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 โอ้ย ขึ้นมา 9 กิโลพี่น้อง 3 เดือนที่แล้วขึ้นมา 9 กิโล จาก 67 ขึ้นมา 9 กิโล ไม่ไหวแล้วเด้อ ไม่ไหวแล้วเด้อ ทำคลิปกิน กิน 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 กินจนตัวเองอ้วนหมดแล้ว ไม่ไหวดอก กินน้อยหน่อยเด้อ กินเยอะค่อยก็อ้วนค่อย โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน เผ็ด 好辣啊，出晒汗啊！โอ้ย กินของไทยจะหมดแล้ว ของไทยไม่มีอาหารไทยแล้วนะ หมดแล้วนะ กินหมดทุกอย่างแล้ว ปลาลงปลาร้าก็หมดแล้ว จะไปร้านไทย โอ้ย เผ็ด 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 เหงื่อแตก เหงื่อแตน กินแล้วก็จะไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอชีวิตมีแต่ความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆ ด้าน ค้าขายขอให้มีกำไรเยอะๆ จ้า ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้า 邊個生日，祝你生日快樂！多謝收睇啊，大家，好，第日再見啦，走啦，拜拜，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。